ในข้อ252นะครับ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกนะครับโลกนะโลกสามประเภทอะไรนะ สามจำพวกเป็นไฉนคือ อติชาตบุตร อนุชาตบุตรและก็อวชาตบุตรนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อติชาตบุตรเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมารดาบิดาของบุตรในโลกนี้ ไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ไม่งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้ทุศีลมีธรรมะอันลามก คือผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะครับ ไม่มีสรณคมไม่ถึงสรณคมแล้วก็ไม่มีศีลห้านะครับ ส่วนบุตรของมารดาและบิดาเหล่านั้นเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีธรรมะอันงามดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อติชาตบุตรเป็นอย่างนี้แหละคือบุตรที่ดีเกินพ่อเกินแม่นะครับ คำว่าดีเกินนี่ไม่ใช่แบบคำไทยที่กล่าวพูดเปรียบเปรยแต่หมายถึงดีด้วยคุณธรรมนะครับพ่อแม่นี้เป็นคนไม่มีสรณคมอะไรเลยเป็นคนไม่มีศีลไม่มีธรรมอะไรเลยนะครับศีลห้าศีลอะไรก็ผิดหมดเป็นต้นเนี่ยแต่ว่าลูกเนี่ยดี ลูกเป็นคนที่มีสรณคมนะครับ มีศีล รักษาศีลห้าได้อย่างบริบูรณ์นะครับลูกชนิดนี้เรียกว่าอติชาตบุตรเป็นลูกที่ยิ่งกว่าพ่อแม่นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อนุชาตบุตรเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารดาบิดาของบุตรในโลกนี้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีธรรมะอันงาม คือพ่อแม่เป็นผู้มีศีลมีธรรมนะครับ ส่วนบุตรของมารดาบิดาเหล่านั้นถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นผู้มีศีลมีธรรมะอันงามดูก่อนภิกษุทั้งหลายอนุชาตบุตรเป็นอย่างนี้แหละคือเป็นคนที่เกิดตามพ่อแม่นะครับประพฤติตามพ่อแม่หมดเลย พ่อแม่เป็นผู้มีศีลมีธรรมลูกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมตามไปด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อวชาตบุตรเป็นอย่างไรดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารดาบิดาของบุตรในโลกนี้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีศีลมีธรรมะอันงาม ส่วนบุตรของมารดาบิดาเหล่านั้นไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะไม่งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้ทุศีลมีธรรมะอันลามกดูก่อนภิกษุทั้งหลายอวชาตบุตรเป็นอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุตรสามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก
ถ้าพ่อแม่ก็เลวลูกก็เลวครับจะถือว่าเป็น
ก็ ไม่เข้าหลักการอันนี้นะครับอันนี้ก็ พวกเลวหมดเลยก็ไม่ต้องพูดนะครับดำตี
ไม่ชื่อว่าเป็นอนุชาตบุตรหรอครับคือตามพ่อตามแม่พ่อยังไงก็ลูกก็อย่างนั้น
อันนี้เอาแบบพ่อแม่ที่ดีนะครับ
อ๋อ
เอาพ่อแม่ที่ดีเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
คืออย่างน้อยที่สุดก็เอาฝ่ายดีเอาไว้นะครับเลวไปหมดเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักอย่างนะครับ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าบัณฑิตทั้งหลายย่อมปรารถนาอติชาตบุตร และอนุชาตบุตรไม่ปรารถนาอวชาตบุตรซึ่งเป็นผู้ทำลายตระกูล บัณฑิตเนี่ยนะเขาต้องการลูกสองประเภทคือต้องการลูกที่ถึงไตรสรณคมมีศีลมีกัลยาณธรรม พอพูดถึงอย่างนี้เนี่ยนะครับนึกถึงผู้การนะ ผู้การเขาก็ปรารถนาอยากให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับ เจริญรอยตามนะเจริญรอยตามคือหมายความว่า มั่นคงในสรณะแล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ บางทีก็ยังคาดหวังไปถึงหลานอีกแม่ น่าดูกันฮะบัณฑิตทั้งหลายเขาก็ปรารถนากันอย่างนี้แหละครับ ส่วนบุตรเหล่าใดเป็นอุบาสกบุตรเหล่านั้นแลชื่อว่าเป็นบุตรในโลกลูกแท้ๆก็คือลูกที่เป็นอุบาสกคือผู้ที่นับถือพระรัตนตรัยนั่นเอง บุตรเหล่านั้นมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลผู้โอบอ้อมอารีรู้ความประสงค์ปราศจากความตระหนี่ ย่อมรุ่งเรืองในบริษัททั้งหลาย เปรียบเหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากเมฆฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็ข้อความในปุตตสูตรนะครับ คำว่าบุตรนะครับบุตรนั้นหมายถึงลูกที่เกิดจากอกหรือว่าเกิดจากตนหรือแม้ลูกบุญธรรม ก็ชื่อว่าบุตรนะครับคือว่าลูกของตัวแท้ๆหรือลูกที่เอามาเลี้ยงก็ชื่อว่าบุตรทั้งนั้นนะครับ บทว่าสันโตนี่แปลว่ามีอยู่บทว่าสังวิชมานาโลกัสมิงความว่าหาได้ในโลกนี้ ชื่อว่าสันโตเพราะว่ามีอยู่ชื่อว่าวิชมานา เพราะปรากฏแล้ว บทว่าอติชาโตความว่าเกิดมาเหนือมารดาบิดาด้วยคุณของตนอธิบายว่ามีคุณสูงกว่ามารดาบิดาเหล่านั้นเป็นคนที่มีคุณธรรมมากกว่าพ่อกับแม่นะครับ บทว่าอนุชาโตความว่าเกิดมาเป็นผู้ทัดเทียมแก่ มารดาบิดาด้วยคุณทั้งหลายอธิบายว่ามีคุณเสมอด้วยมารดาบิดาเหล่านั้นมีคุณธรรมเท่ากันเลยนะพ่อแม่มีคุณธรรมอย่างไรลูกก็มีคุณธรรมแบบนั้น บทว่าอวชาโตเกิดมาไม่เท่ามารดาบิดาด้วยคุณทั้งหลายอธิบายว่า มีคุณธรรมต่ำกว่ามารดาบิดาเหล่านั้นนะครับ อติชาโตก็มีคุณมากกว่าพ่อแม่อนุชาโตก็มีคุณเท่ากับพ่อแม่อวชาโตก็เลวกว่าพ่อแม่นักนะครับ ก็บุตรผู้ประกอบด้วยคุณธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์เอาแล้วว่าเป็นผู้ยิ่งกว่ามารดาบิดา เสมอด้วยมารดาบิดาและต่ำกว่ามารดาบิดาเพื่อจะทรงแสดงจำแนกคุณธรรมเหล่านั้น จึงทรงตั้งเป็นกเถตุกัมมยตาปุจฉาคือประสงค์เพื่อจะตอบเองว่ากถัญจะภิกขเวปุตโตอติชาโตโหติดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อติชาตบุตรเป็นไฉนดังนี้นะครับแล้วก็ทรงปรารภนิเทศโดยนายเมียที่ว่า อิทาภิกขเวปุตตัสสะ ถามว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องเทียบ ว่านี่นะดีกว่าพ่อแม่นี้เท่ากับพ่อแม่นี้ต่ำกว่าพ่อแม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องเทียบครับ เอาสรณคมและศีลนั่นแหละมาเป็นเครื่องเทียบ